สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเนาะครับมื้อนี้ ตรงกับวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะครับ ผมสิมาเบิ่งพามาเบิ่งลูกกบนี่พี่น้อง ลูกกบชุดนี้นี่อายุ สิบห้ามื้อเด้อพี่น้อง นี่ ผมพามามาเทียบเทียบเบิ่งว่าการใส่แน่นไปหรือ แน่นไปก็บางไปที่ตั้งไหนพี่น้อง มันมีบ่อหนึ่งอยู่ บ่อหนึ่งมันแน่นโพดนะครับ บ่อหนึ่งมันบางโพดนะครับอันนี้บ่อแน่นนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ มันนี่ตัวน้อยพี่น้องเห็นบ่แล้วก็ตายน้ำเห็นบ่เนี่ย มันแน่นมันมีโอกาสกัดกันนะครับเห็นบ่ตายมันนี่ตายตัวนี่ หนึ่งที่ตายนะครับ สอง สาม ที่เห็นนี่ชัดๆนี่ สี่ตัวตายสี่ตัวประมาณสี่ตัวนะครับ เกิดการ กัดกันนะพี่น้องเบื้องตัวหนึ่งตายนะเห็นบ่ ขาแดงๆเลย กัดกันขาขาดนะครับ เมื่อได้ติดเชื้อตาย ตัวนี้ก็หัวโปกนะครับหัวโปก ขาว ตัวนี้แดงยิ่งครึ่งเลยเห็นไหมพี่น้อง กัดกันตายนะครับ สี่ตัว แล้วตัวที่หาว่างันดิ หนึ่งสองสามสี่ สี่ตัวตัวนั้นบ่ตาย ตัวนั้นบ่ตายร้อยซื่อ หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวนะครับประมาณสี่ตัว เจ้าก็ตายแต่หมู่ ตายหมู่นี่ละเพราะมันบ่ทันเปียนะครับ นี่ แน่นโพดพี่น้องนี่ตะกี้มันบ่แน่นเด้มันอาศัยหน่อยนึง เอาตัวน้อยใส่กบเงียนเรียกนะครับนี่ เอาใส่ละ ตายเอาตัวน้อยมาใส่นะพี่น้องบ่แน่นเลยที่แรก <laughs> โดนไปแน่นเขาแน่นเขาเห็นบ่เต็มเลยเต็มบ่อเลยที่แรกของบ่เขิงบ่อนะพี่น้อง ที่แรกเผลอแป๊บเดียวใหญ่ละพี่น้องสิบห้ามื้อ แต่กลางเดือนผมบ่ไปส่ง ยี่สิบมื้อแล้วมันที่เท่าไหร่ สิบห้ามื้อวันที่เจ็ด ยี่สิบมื้อพี่น้องประมาณยี่สิบมื้อ นะครับ ไปเบิ่งบ่อที่พร้อมกันบัดนี้ บ่อนั่นน่ะใหญ่เด้อพี่น้อง อันนี้บ่อแรกนี่ใหญ่คักเลยนี่ บ่อนี่ขัดมาไว้เดือนโดด ได้เดือนหนึ่งแล้วพี่น้องเดือนก็กว่าแล้ว เห็นบ่บ่อนี่มันมันบาง ตอนนั้นมันหนาเด้ บัดนี้มันบางเนาะพี่น้องเห็นบ่มันเสมอกัน นี่ใหญ่ทอกันนะครับ นี่เขาไม่ตายพี่น้อง นี่การเลี้ยง การเลี้ยงกบนะครับ มันมีตายเลยพี่น้องนี่ตายมื้อนี้บ่มีตายจักตัว เห็นบ่พี่น้องบ่ทันได้จับออกได้หมูตายนี่ ปกติยามมื้อเช้ามาสิต้องจับออกบ่ล่ะ ก็ได้ตายเขาตักออกนะครับ ผมป้องกันการแช่แพร่เชื้อนะครับ เห็นบ่พี่น้องบ่นี่บ่ตายจักตัว นี่ นี่ผมถ่ายตอนเช้าเด้อพี่น้องประมาณเจ็ดโมงเศษๆนะครับ นี่ถ้ายี่กันนายเราก็จับขายไปเรื่อยๆ เมื่อได้ห่างออกห่างออกกับตัวใหญ่ได้บ่นี่มันมันมีอาหารกินเพียงพอพี่น้องเห็นบ่ ใหญ่ซ้ำมูนี่แหละเห็นบ่นี่นี่ ซ้ำมูนี่มูนี่ก็แน่นเห็นว่าตาย กัดกันตายนะครับ ถ้าแน่นเขามีโอกาสกัดกันดูนะครับ บ่แย่งอาหารกันนะครับอันนี้มัน แต่เขาแน่นเขาแย่งอาหารกันแล้วก็กัดกันนะครับนี่ไก่กัน อันนี้ห่างๆนี่บ่เป็นหยังพี่น้อง นี่จะจับไปส่งตลาดอันนี้ พี่น้องท่านใดต้องการนะครับโทรมาได้เด้อพี่น้องกบเนื้อเด้อ โทรมาหาผมได้ครับศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ เก้า แปด เก้า เจ็ด หนึ่งนะครับ บ่อพุ่นก็แน่นพี่น้องพุ่นบ่อพุ่นก็สิแน่นเดี๋ยวนี้จะขยายเอาบ่อออกได้บ่นี่ ถ้าว่าอย่างนั้นนี่บ่ใหญ่นะครับ มันสมควรที่ขยายออกแล้วมันได้เดือนหนึ่ง ได้เดือนครึ่งนะ หมู่นั้นก็ ยกไม้กันเด้พี่น้องเฮียนเรียกเลียเรามันกองไว้พี่หมด เรียกน้อยนะครับ น้อยก็มาวางกองไว้พี่ใหญ่เขานะครับ นี่ อันนี้ใหญ่ไว้พี่น้องนี่ห่าง เดี๋ยวผมจะถอดหมู่นั้นมาไว้หมู่นี้กัน เบื้องต้นนะครับ หมู่นั้นบอกเอียบเห็นว่าพี่น้องใหญ่เลยห้องเลยหมู่นี่ หมู่นี่ห้องแยกเป็นตัวผู้ได้ ตัวเมียได้เลย แยกว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียได้เลยหมู่นี่พี่น้องหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนก็กลัวนะครับ หนึ่งเดือนเลยหนึ่งเดือนก็กลัวนะครับนี่ห้องแอบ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 ดูว่างันได้ยินเสียงตัวผู้ห้องนะครับ นี่ คือพ่อแม่พันธุ์ได้พี่น้องใครอยากได้พ่อแม่พันธุ์ก็โทรมาเอาเด้อพี่น้อง มาเอานะครับนี่ ที่พ่อแม่พันธุ์ปีหน้าได้สบายเลยครับ เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ปลูกต้นตะไคร้แล้วอย่าลืมซับตะไคร้เด้อพี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ว่า สวัสดีครับ